วันนี้เราอยู่กันที่ศรีสะเกษครับ ที่ศรีสะเกษเนี่ยหมอมาปีละสองครั้งนะครับ เพราะว่าที่ดูแลหลักๆ เราก็จะมีในเรื่องของการถ่ายพยาธิและก็ฉีดวัคซีนครับ เด็กๆที่นี่เจอกัน หก เดือนครั้ง เห็นอีกทีหนึ่งก็ตัวเบ้อเริ่มแล้ว เด็กๆเห็นหน้าหมอเนี่ยก็เลิกลักกันแล้วครับ คนนี้มาอีกแล้วมาทีไรโดนตำทุกทีเลย
เนี่ยดูดิครับน้องมองด้วยหางตา
การถ่ายพยาธิเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากครับ คือถ้าเราทำให้น้องม้ากลัวเนี่ยเขายกหน้าหมอก็แทบจะต้องชูสุดแขนแล้วครับ
เนี่ย
เด็กๆที่นี่นานๆเจอทีก็มีระแวงบ้าง แต่ก็สุดท้ายยอมให้หมอทำนะครับ การถ่ายพยาธิในม้าเนี่ยเราให้ยาทางเดียวนะครับ คือทางการกินเท่านั้น ถ้าไปฉีดเหมือนวัว
นั้น
ไม่ว่าจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรือใต้ผิวหนังเนี่ยโอกาสที่จะเป็นฝีสูงมากๆและน้องม้าก็จะเข็ดมากๆกับการฉีดยา
ครับ
โอ้โห และคนนี้อะไรครับ แค่เดินมาถึงหน้าคอกเขาเดินหนีไปอีกมุมนึงเลย
เดินหันหนีเลยนะ
หมาจำได้อะคิดดู
จำได้เอาดีใจหมาจำเราได้
ก็เจอกันมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ จะเดินหนีหมอก็ไม่แปลกใจมาทีไรเจ็บทุกที เนี่ยส่วนคนนี้ยังไม่ถึงคิวทำเป็นสนใจ หรือยังไงเป็นพ่อม้าแล้วต้องแอคเท่ใช่ไหมต้องทำเป็นไม่กลัวหมอหรือเปล่า
หรือ
ก็มาดิครับหมอจับน้องได้แล้วครับเนี่ยหมอชูสุดแขนจะเท่าหัวเขาเอง
จับ เพิ่ง
ต้อง test ระบบหมอทุกทีก่อนใช่ไหมลูกต้องลองหนีก่อน เราอ่ะเป็นม้าเราแสดงออกได้ว่าไม่อยากให้หมอทำสุดท้ายหมอก็ต้องทำอยู่ดีนะลูก
แต่สุด
แล้วนี่ยังไงตอนแรกมายืนใกล้หมอ พอเห็นว่าหมอทำเพื่อนเสร็จเดินไปไกลเลยนะ แต่ว่าเขาก็ยอมให้จับแต่โดยดีนะครับ
นะ
เหมือนเดินไปทำใจนิดนึง วัดน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็ต้องเตรียมยาให้พอดีกับน้ำหนักของเขาจังหวะที่หมอกำลังปรับยาเนี่ยเหมือนน้องเขาก็ทำใจเผื่อไว้แล้ว
จัง
เอากินลูกกินห้ามอมแล้วถุยด้วยนะ เราเนี่ยเป็นพ่อม้าหล่อซะด้วย อย่าทำหน้าแบบนี้ลูก ก็ยาหมอเนี่ยรสชาติมันไม่ค่อยดีนะผม complain ไปหลายรอบแล้ว เออ ก็มันคือยาถ่ายพยาธิไงลูก เอาไว้ถ่ายพยาธิไม่ได้เอาไว้ให้กินอร่อยเมื่อกี้ทำพ่อเสร็จแล้วต่อไปเป็นคุณลูกครับ
เมื่อ
คุณลูกเนี่ยกินยาครั้งแรกตัวยาก็จะต่างจากม้าโตนะครับ
ตัว
เพราะว่าม้าเด็กเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการติดพยาธิไส้เดือนมากกว่าม้าโต ที่เห็นน้องเขาทำเนี่ยไม่ได้ยิ้มนะครับ เขาเรียกว่าฟรีเมน น้องเขาทำเพื่อจะได้สูดกลิ่นชัดๆครับว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไรนะ ถ่ายพยาธิเสร็จแล้วต่อไปวัคซีนเข็มแรกลูก
นะ ขอแป๊บนึงได้ไหมหมอขอทำใจแป๊บนึงเอาเสร็จแล้วเหรอ
เห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดหรอกลูกนี้เซตสุดท้ายของที่ฟาร์มแล้วครับ
เซต
เป็นสาวๆที่มาปล่อยแปลงรวมกันอยู่ น้องสีพาโลมิโนตัวนี้เป็นจ่าฝูงครับ เดินเข้ามาเช็คก่อนเลยว่าใครมาทำอะไร ก็เลยโดนจับเป็นคนแรก
ไม่
กินหมอไม่อยากกินเลยจะว่าไปมันก็อร่อยนะรอบนี้นี่หมออัปเกรดมาแล้วเหรอ
ไม่
จังหวะนี้หมอจะปักกี่เข็มก็มาเลยใช่ใจกล้านะ
ไม่
หนีไม่พ้นแล้วเนี่ยฮะจ่าฝูงโดนก่อนก็ไปแอบยืนมองอยู่ไกลๆตัวที่เหลือก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนครับ
และ ส่วน
แบบแอบขี้สงสัยค่อยๆสอยมาทีละตัวสองตัวแป๊บเดียวครึ่งวันเสร็จงานแล้วครับ
ก็ เพลอ ป้าช่วยพดด้วยหนีไปไหนไม่ได้เลย
พด ก็พดน่ารักไงวิ่งล่อตาล่อใจพี่เขาเขาเลยหมับเขาให้
พี่ อุ้ยพดนึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะเนี่ยป้า